สวัสดีครับมาจูดต่อเลยครับี่กำลังกลังไฟเนาะบี่ครับบรรยากาศถือว่าโอเคเนาะมีเสียงจิลอจินายของเป็นระบบระเบียบว้าวนี่ห,หน้าะเอ้น,นี่มือปาบมือปาบต่อต่อคุ้มครับ กำลังเฮ็ดอาวุธอาวุธสงครามเป็นเลยสิทำลายต่อเนาะทุกคนานี่ยคนละเป็นกำลังผลิตอาวุธเจ้บอาวุธเป็นท่านแลลวเถอะเอนาะทุกคนเตรับ ุนกระลองหน้าจ่ครื่องน,อองนะจ๊ะกำลังผลิตอาวุธนิวเคลียร์มือปาดนะทุกคนปาดต่อคุม,คม,มบางคนบยแม่นเลยน่ที่ค,<า>คุมมันแมนคุมปองมัน นอันลักตูนอาดิตเชียสารผลิตนิวเคลียร์นี่ยพาจะประมาณนี้นะทุกคนโอ้ กำลังลุกนะาุกคุณว้าตันดังว่ามียักปันไดไว หลังสอกอาวุธนทุกคนสอกเครื่องมือนี่ครับอาวุธนัน

เบ um. ิ่องขันเห็ดบมธรรมดาได้เลยเอปดูดนนะุ๊นพัร่เลยอ้โนเนี่ กำลังประสมกันเนะประสมกันเรื่องนิวเคลียสจิไปปาดตอคุมนะทุกคนกำลังเป่ากูวันนี่ับดอกทับบ้าหายวปเลย

อาวุธองค์ประกอบเพิ่นนี่นี่นี่ครับประมาณนี้เนาะนเพื่อนจะเอาไม้ไผ่เนาะมาเห็ุอาวุธเพื่อที่จะปราบต่อคุ้มเนาะทุกคนนี่เพื่อนเอาไม้ไผ่เลยก็เอาแกบใส่นีเนาะที่กแกบแล้วก็เอาทานไฟลงเนาะแล้วมันใหม่และมีควัน อะไรก็เป่าให้โตคุมตายนะทุกคนนี่อาวุธเพิ่นจะประมาณนี้เนาะอันนี้คือแกบปนะทุกคนแกบ อาวุธนิวเคลียร์พันธนี้บราณแล้วเธอนะทุกคนกำลังกำลังเป่าครับอะไรเฮ็ดบางไั่ของอุดของอุดตอนนะทุกคนโบแมนอาวุธนิวเคลียร์ดีจังนะ ใครอันนี้มันอันเพิ่มขึ้นในที่ที่จับนะจับรถโพดแล้วที่โพดบดซ้อนหรมาอันหมดก็ถูกตกไปโพดจนรถจนอันเลยโพดที่อันรถให้ไวไวที่ปุ๊บไม่กระโดดหรอกขนาดนี่บุ่ยนั่งอ่ะที าเขาอ,อยู่ไาอา้อคนจบต่งกึกกับพกกัน,น,นาากำลังเบิ่งนะสกุลกำลังซ่องเบิ่งนิวเคลีย์ เธทรมาได้ oh. <laughs> ัวหนาเป็นเปัดเล นี่ครับกำลังกุดกำลังเป่าทุกคนเป่านิ้วเครเปาคุ้มลายท้งเป็นอยู่ในจักยักย่งเรวมันงงกำลังทางยาเนาะทุกคน ทางยาผู้หนึ่งเป่า,านี่ครับนนยาสังคุด<พ>ใส่มันเลย กำลังบได้ลังคุดนี่ครับกำลังขุดกาโอ้ควันออกมนตายบ่เด้นครับ กำลังขุดครับผม ล <c ười> <Vale ur ality> ูกเหรอตามจังกำลังขุดครับโต๊ะเลย นี่ครับกำลังอุดต่อไปเนาะมันบทันตายเธอโอ้ยมันเก่งเว้ทยทนไทยบทันตายเจียเจียวรถเขยกำลังขุดครับนี่ครับกำลังอุดเป่านะทุกคน <laughs>

อดสำได้กระบายครับมันเก่งขนาดโโโอเคโอเคปุ๊ปป <laughs> anyway. ุ๊ปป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 ุ๊ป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 ุ

เฝ้าเป้าเป้าเป้าไ <c oughs> ม่สม่ใ่ตุ้ง <c oughs> ทายมุกโฟกันะน้านอัาอัน่็เก่งขนาด,ดต่อหานี่ก็ได้ <c oughs> บต่ตายเนาะต่อพิบาน

จังน,นี่ครับกำลังเป่ากองกุณครับเฮ้ยดีมากห้นงอ,งนอาหารดีนะนาอาหารเลนนี่ครับ ฮอดแล้วฮอดแล้วห่างมันมันเห็ดเดะฮอดแล้วพี่นอ้องอุ่นฟกทำไงเดาเลยฮอดแล้วฮอดแล้วือไป,อปอออตีหนะัวหน้านิวเคลียร์จ้ะโอ้ <c ười> อโอคักขักขักนิวเคลียร์ของแท้ พุ่นเลยเตะครับตเก่หนุกเตะนาจักเรจักอลใหญ่เว้ยใหกำลังบายนะทุกคนทดสอบทดสอบหอดแล้วห่างยโอดีปรอบนี่เหี้ยอะไร กำลังขุดทุกคนเ้นไรักเส้นักับนี่เตครับหหน้านกำลังเป่านี้เคลียร์ปลอยนี้เคลียร์โอ้คัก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 กดกโอ้ตอนนี้มันกายแล้วทุกคนวิและโอเคเด วิทยามนะทุกคนเนี่ยยำจับแต่น้อยเดียวเนี่ยเดือนนั้นแม่มันกินบดเนี่ยโอ้ยมันบดจับพี่น้องวิทยามแล้วแม่มันกินบดเนี่ย đang không chọc đâu anh à, thì... à, này tạo ra <laughs> không thể tạo thẹn con thẹn tạo thẹn ไน่อยเดียวโอ้เนาะวิทยามเลยดิบอปันได้แหละนี่ครับกำลังปรุงแต่งเรียบร้อยเนาะนีะนะนะ่กำลังสิกินข่าวนะทุกคนมาสีกินข่าวได้ดิเจ้าเจ้าเนี่ครับ กำลังลงมือทเอนรใส่ <laughs>